ท้าทายอำนาจก็โดนไปแล้วค่ะ ลบไปแล้วค่ะ ลบไปแล้ว ตกลงเป็นเพื่อนกันใช่ไหม โอเคนะคะนะคะ ฮะ คุณกัญญาค่ะคนสวยทั้งหลาย ยินดีต้อนรับนะคะ เมื่อวานขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะคะ โอ้ยมือนี้คือหมานทีนะผู้สาวสินมัดหมี สแบงพัดถิ่นเพราะมาก แต่ละเพลงนิวนาวคนละจังหวะกับตัง เอาอพอลโลมาดันแม่แน่บ่ปังบ่ดังจ้าเพื่อเฮ็ดจังไดเนี่ย จักเสียธุระก็ไปได้เลยดูไม่ได้ไล่เนาะชงเกรงใจ ยายาวก็จะป่วงอยู่อย่างนี้แหละค่ะป่วงครบชั่วโมง ให้อีกบ่เนาะถ้าให้อีกก็สิเฮ็ดงามๆอยู่ โอ้ยคันหัวละมัน จะเอเอามาให้
ก่อนอยู่หน้าหานบ่เห็นหน้าอายมองใด ตำหูกตำกวกสิได้ภูมิใจละที่ได้นุ่งสิ้นมัดมีอีแม่
ไหมไทยใจตะวัน ทักทายส้มเปรี้ยวเลยนะจ๊ะสวัสดีงาปีชาทักทายแม่กัญญาเด้อแม่ยุพินสวัสดีน้องส้มเปรี้ยวนักเรียนขิวหมอโกงอย่ามัวน้ำหลินอย่างเดียวสาวกระโปรงสั้นยิ้มหนังสือบ่หันใส่หน้าพ่อตกแล้วสวัสดีค่ะแวะทักจ้าคุณยุพินพวงผู้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ยุพินเนาะแม่นบอ AI นะถ้าภายในปีนี้นะไม่อื้อไม่อานะยายาวจะเลิกเล่นบอกเลย ยายาวไม่
มา 2-3 คอมเมนต์ก็ดีใจแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ
ได้ยินชัดไหมคะได้ยินเสียงเขาร้องชัดไหม กินข้าวแล้วยังกำลังเฮ็ด โรงเรียนประจำจังหวัดที่ อันดับหนึ่งของสกลนคร <coughs> ละจ้าสวัสดีค่ะน้องชมเปรี้ยวชมเปรี้ยว นิวนาวเผาพวงหลับหลับเลย มากินมาเที่ยวจ้าสวัสดีเช่นกันจ้าน้องสาว ว่าสิให้เรียกแม่ เรียกพี่นี่ถูกใจดีนัก นิวนาวน่ะเป็นเด็กเด็กรู้เรื่องเด็กเก่งยายพูดอะไรอ่ะนิวนาวเข้าใจปั๊บปั๊บปั๊บ
บายบายคุณแม่คุณแม่คุณยาย อะยังไงยังไงยังไงเนี่ยนิวนาวจะทั้งเรียกคุณ
อยากจ้องตาเธอเหลือเกินอยากได้เจอได้คุยได้เพลิดเพลินก็เชิญออกมาจะดีตูดวงนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพี่กัญญา โอเคไหมคะนิวนาว ไม่ได้อย่ามาคิดหมายยายถึงว่า อันนั้นตอนไม่หลุ่นวันหลังมาใหม่โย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  ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะลูกนะขอบคุณมากมายมาเปิดดวงตาให้ สวดทรงองค์เอว แม่สมคิด โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากเจอให้ซึ้งใจโอ้ยหนาวจะตายค่ะเธอมาเลี้ยวแลไหนเอาไอ้รักกันแต่ อะไร เทวดาของแม่มาแล้ว นักเรียนขิวหมอโกงอย่ามัวน้ำเล่นอย่างเดียวสาวกระโปรงสั้นยิ้มหนังสือบ่หันใส่หน้าพ่อตกแล้วแม่นบอ AI นะถ้าภายในปีนี้นะไม่อื้อไม่อานะยายเยาจะเลิกเล่นบอกเลย ยายเยาไม่ มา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 จัดให้ สาวกระโปรงเหียนมือนี้ไป เมื่อวานนี้ยายเยาก็ ท้าทายอำนาจก็โดนไปแล้วค่ะ อีกครั้งกับคำถามนี้ อยากจะเลิกเล่นด้วยซ้ำนะชั่วโมงนี้เบื่อเบื่อ พิมพ์เนื้อให้ก่อนแป๊บ ที่การุณเป็นแรงใจ กลางเหนือตะวันออกใต้อยู่ภาคไหนก็ไทยเหมือนกัน คลิปเบิ่งหยังมัวนะ ดีตา แวบมาด้วยนะคะ <laughs> หิวหนาว กำลังใจให้เขานิดนิดนึงนึงก็ยังดีค่ะ เป็นครูต้องทำใจนะลูก เป็นครูนี่ต้องแบบ ครูวิชาการต้องหนาโปรไฟล์เราคงสายเดียวกันชอบสนุกใช่เลย บางคนใช่เลยอาจจะมาเพราะมาก หยุดแทบบ่ไหว หัวใจนี้ในเมื่อว่า โอ้ยมันผิดกับนิสัยนะ พี่น้องบ่เมื่อยบ่แลนตอบคอมเมนต์แลนบึงครับ แม่งับแม่ครับแม่งับผมจะเดินทางแล้วใช่ไหมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวก็จะลงแล้วค่ะ หาเข้าไป ขนาดไลฟ์ทุกวันนะขนาดไลฟ์ทุกวันนะยังให้เราไลฟ์เที่ยง ตัวว่าไปเรียนที่แท้ไปรีอยู่เที่ยงนัดผู้บ่าวไปนั่งเคียงตัวซุกกันอยู่กลางทง ไปแม่ใจเย็นๆค่ะลงคลิปไปเรื่อยๆ ผ่านไปวันๆแม่อย่าไปคิดอะไรมากใครจะชมใครจะมาไม่มาก็ช่างขอบคุณค่ะลูกสาวแม่ขอบคุณนะคะโคมไฟเปิดสว่างรุ่งสางรุ่งเหลือง อ้าวมันว่าตัว ว่าเห็นผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย ไกลแล้วไกลแล้ว ขอบคุณนะคะถ้าแม่น้อยหน้ามีผู้สาวสินมัดหมี่ สแบงพัดถิ่นเพราะมาก แต่ละเพลงนิวนาวคนละจังหวะกับตา <laughs> สาวชนะจังน้องบ่มีไผมองมาจ้องมาหาลูก <laughs> หมกไฟคือหลายแท่สวยงามค่ะหมกไฟ <laughs> โคมไฟเหรอไม่ โอเคนะคะนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยสดเลยอ่ะยังให้เราไลฟ์สดตอบคำถามน่ะ งงแบบ ไม่รู้จะอะไรนักหนาวันนี้วันพุธวันศุกร์โอเคนะคะนะคะนะคะ คนเดียวนั่นแหละนิวนาว ส้มเปรี้ยว มันหล่อแต่มันเล่นตัวไปหน่อย ปีใหม่เจอกันแน่นอนลูกปีใหม่เจอกัน รุ่นสวหายากจ้าก็เลยแม่ได้ไฟน้ำตาลูกสาวเรียนเก่งล้นพ้นได้พัดเป็นล้านเจ้าเอ๋ เจ้าเออคุณเพื่อน คุณเพื่อนนะคะ จริง ๆ แล้วอ่ะยายเยากับยายจ่อยก็ยายจ่อยกับรุ่นปีเดียวกับแม่กัน นิวนานี่ฟังเพลงเก่งมาก โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เมื่อนี้นับ1 ถึง 100ว่าสิขึ้นดีบ่ดี แถมไปเฮ็ดอัน กินข้าวแล้วยัง นี่ผู้บ่าวเลยเหรอคะแต่นั่นล่ะนั่นล่ะผู้บ่าวนะ <laughs>
ไม่อยากว่าผู้บ่าวดอก เออไม่อยากว่า
เพิ่งจะว่างค่ะพี่น้องคะ เปิดค่าการมองเห็นค่ะ อิมพริสุก <laughs> หมกไฟคือหลายแท้สวยงามค่ะหมกไฟ <laughs> โคมไฟเหรอไปมือ กับบ่พอสิได้ค่า โอ้ย ค่าน้ำยาซักผ้ากับบ่ท่านพอน้ำเขาอยู่
ไม่ฟังเลย เออ